สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L สามหกศูนย์แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น L สามหกศูนย์แปด มีใบมีดด้านหน้าแล้วก็มีผานห้าด้านหลังนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด เรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ มีผานหลังครับมันเรือสะดือครับ ตัวนี้ก็มีรอยปั่นนิดหน่อยนะครับนะ ครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เป็น L สามหกศูนย์แปด ตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ เอฟ พี นะครับนะ ล้างน้ำใหม่ๆก็ตัวนี้ สองแสนสอง ครับรีวิวเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ สตาร์ทแล้วขับดูครับ ง่ายครับหน้าก็ไวครับ หลังไวเหมือนกันครับไปเลย ที่รีวิวเรามีน้อยนะครับตอนนี้ครับ นะครับรถจอดเยอะลูกค้าก็มาครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรก ห้าพัน บาทไม่ซื้อไม่หายว่าอะไรครับกินข้าวปลาก่อนกลับบ้านนะร้านเรา ที่เก่าครับตั้งอยู่บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร โอเคครับที่นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ